สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมครับผมครับครับผมเช้าฟาร์มเย็นฟาร์ม DIY ดินแดนที่เขียวมากมายที่สุดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นั้นก็คือ Cabin Tent Cabin Tent เต็นท์ cabin นะครับผม ตอนนี้ของเพิ่งมาถึงใหม่ๆเลยนะฮะกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับผม ความกว้างเต็นท์นี่อยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับผม ด้านยาวนี้นะฮะ มีหน้าต่างหนึ่งช่อง เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าทำไมเต็นท์แบบ cabin ถึงเย็น นี่นะครับผม น้ำนอง นี่นะครับ ผมพาดูครับผม นี่ครับ โอ้โห น้ำซับนะฮะ ซึมจากใต้ดินนะครับผม สวยงามมากทีเดียวครับ นี่นะครับ นี่คือวิธีทำความสะอาดคร่าวๆนะครับ ของเต็นท์ จริงๆตัวเต็นท์ที่เราใช้กันส่วนใหญ่สามารถทำความสะอาดแบบนี้ได้นะครับ พามาดู tag หน้าเต็นท์นะครับ นี่ เป็นโค้ดของปี สองพันหก เลยนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือพื้นที่ที่เราจะเตรียมกางเต็นท์ cabin ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกางกันนะครับ ว่ากางแล้วนี่สภาพเต็นท์ของมันเป็นแบบไหน สวยงามแบบไหนนะครับผม มาชมกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับเต็นท์ cabin ที่เราเห็นกันทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพมือสองนะครับผม หลังจากเราได้มาแล้วก็ล้างทำความสะอาด แบบที่ผมถ่ายให้ดูในช่วงแรกแล้วนะครับ พอเราล้างทำความสะอาดมันแล้วก็เช็ดให้แห้ง ปล่อยให้มันแห้งสักแป๊บนึงเนี่ย ไม่เกินชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ตัวเต็นท์มันก็ พร้อมที่จะกางออกมาใช้งานแล้วนะครับผม ทีนี้ก็สภาพของตัวเต็นท์ก็แล้วแต่ว่าใครจะตามหาตัวสินค้ามาได้ในลักษณะในลักษณะไหนนะครับผม ซึ่งตัวนี้ถือว่าค่อนข้างสภาพดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพอกางเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยผมจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับผม ที่เห็นอยู่ด้านบนนี่คือตัว tarp ที่ไม่ได้มากับตัวเต็นท์นะครับ ตัวเต็นท์นี่จะมีส่วนที่เป็น inner แล้วจริงๆก็จะมีโครงด้านบนเป็นผ้าใบอีกชุดหนึ่งนะครับครับแล้วนี่ก็คือในส่วนของ flysheet ตัวเต็นท์นะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปกางแล้วก็ผึ่งให้มันแห้งไปในตัวเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถล้างได้แบบนี้เลยนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือน้องๆผมเองนะครับ ขับรถมาจาก นครนายกกันเลยนะครับ ระยะทางประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย โลนะครับ คือขับอ้อมนะเพื่อมา ล้างเต็นท์ กันที่นี่นะครับผม เช้าฟาร์มเย็นฟาร์ม อ่าเป็นช็อตที่สวยงามมากทีเดียวนะครับ จริงๆตัวเต็นท์ cabin ที่เป็นสภาพมือหนึ่งก็มีนะครับผม แต่ตัวเก่าๆก็จะมีความสวยงาม ในแบบของมันอยู่นะครับ จริงถ้าเราดูแลของมันทำความสะอาด มันบ่อยๆทุกครั้งที่กางที่เก็บนะครับ มันก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างคงความสวยงามไปได้นานทีเดียวนะครับ ตอนนี้แสงจะเริ่มหมดนิดนึงนะครับ โทรศัพท์ผมจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ นี่นะครับ ใกล้เสร็จใกล้เป็นรูปเป็นร่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Cabin Tent ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์นะครับ ในตัวเต็นท์นะครับผมตามมาเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ สามารถม้วนพับเก็บได้นะครับ เป็นแบบนี้ จริงๆระบบตัวเต็นท์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มัน มันเป็นความชอบในแบบ ที่ตัวเต็นท์เนี่ยมันให้กับผู้ที่นำสินค้าตัวนี้ไปใช้งานอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะของเต็นท์ก็จะเป็น อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านยาว ช่วงนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ประมาณสามเมตร ความสูงนี่สูงสุดหน้าอยู่ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบได้นะครับ จุดที่มือผมทาบอยู่เลยครับ นี่ ด้านหน้านี่เป็นมุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับผม นี่ครับ อ่า ด้านในนี่จะมีหน้าต่างอยู่แค่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นมุ้งที่เย็บติดกับตัวเต็นท์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าไฟชีต เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่ามันม้วนเก็บได้หรือเปล่า ก็คือไม่มีตัวล็อกสำหรับจัดเก็บนะครับ เราใช้วิธีการ พับเอา โดยการล่นระดับซิปตรงนี้เอานะครับ ด้านในนี่คือความสูงจุดสูงสุดนะครับ ตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบนะครับ ที่ห้อยลงมาที่ผม อาจจะเตี้ยกว่าตรงเชือกบริเวณด้านหน้าที่ดึงลงมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูนะครับ เทียบกับความยาวตัวผมนะฮะ นี่นะครับ นี่ความยาวตัวเต็นท์ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพลิกไปทางนู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกิ้งไปทางนู้นนะครับ นี่นะครับ ทนดูผมหน่อยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้โห ผมว่ามันค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับสำหรับพื้นที่ความกว้างตรงนี้ ด้านในค่อนข้างเย็นสบายทีเดียวนะครับ ดูจากเหงื่อผม โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาจัดพ็อปเอาที่นงที่นอนหมอนมุ้งลองมาวางดูนะครับ ว่า พื้นที่เต็นท์ตัวนี้ให้ความสะดวกสบายกับผู้นอนได้ขนาดไหนนะครับผม แล้วนี่ก็คือบรรยากาศของการเป็นเต็นท์ cabin นะครับผม หรือก็คือ cabin tent นะครับสำเนียงผมพอได้ไหมครับ เออ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แบบที่จัดที่นอนจัดพ็อปไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคือพ็อปนะครับ ไปนั่งกินอย่าไปนั่งครับกลางแดดร้อนนะครับ นี่ พาเข้าไปดูข้างในกันอีกสักทีนะครับ นี่นะครับผมตามผมเข้ามาเลยครับ นี่นะคะจัดที่นอนไว้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะฮะโอเคนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้เช้า เช้าแล้วครับท่านผู้ชม เออกินกาแฟแล้วหน่อย อ่าสดชื่นครับโอ้พัดลมร้อนเอาออกไปชมนกชมไม้กันหน่อยครับท่านผู้ชม บรรยากาศโดยรวมของ cabin นะครับ ถ้าใครสนใจก็คือเต็นท์ cabin ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับมันคือสภาพที่เป็นเต็นท์มือสองนะครับผม อาจจะไม่ได้กันฝนดีเยี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรมากมายเหมือนเต็นท์ใหม่ๆแต่มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเต็นท์ที่สภาพดีๆหน่อย การกางก็ควรจะมีตัว tarp ข้างบนนี้เป็นตัวช่วย กันน้ำฝนกันน้ำค้างอะไรที่มันจะตกลงมาอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วถ้าใครชอบใจ ที่เช้าฟาร์มเย็นฟาร์มวันหลังผมอาจจะมีตัวเต็นท์ตัวนี้ไว้รับแขกที่มาเยือนด้วยนะครับแล้วผมก็ขอจบการรีวิว cabin tent ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เช้าฟาร์มเย็นฟาร์มด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพอ